อ่าเรื่องนี้เป็นกุ๊กกูถ่านนะฮะครับ กุ๊กกูถ่านถ่านเล็กสองก้อนครับเป็นระบบ Quartz ก็คือแต่จะไม่มีนกร้องนะนกมันจะสายแค่นี้ครับพลิกไปพลิกมาอย่างนี้ ครับผม แล้วก็ตุ้มอันนี้เป็นถ่วงหลอกอันนี้จะแกว่งได้ครับผม วัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกนะครับพลาสติกหนานะฮะครับผม สภาพสมบูรณ์ครับ ครับตรงนี้หน้าก็จะประมาณนักเกือบเกือบห้านิ้ว สี่นิ้วเศษนะครับระบบ Quartz ครับใช้ถ่านเล็กสองก้อน เดี๋ยวดูด้านหลังนะฮะครับผม อันนี้จะขาดฝาหลังนะฮะครับผมฝาหลังเป็นแบบนี้มันจะไม่มีฝาหลังมาครับผม ใช้ถ่านเล็กสองก้อนครับ สภาพนี่กริบเลยฮะครับผม แค่ดูเวลาประดับบ้านได้เลยครับครับผม เวลาตุ้มมันแกว่งก็นกก็จะบิดไปมา เราต้องให้ได้ฉากด้านมาล้ำหนึ่งครับ